ยินดีต้อนรับสู่ดรีมคาร์นะครับผมน้อยคันมากจะเห็นในตลาดนะครับผมวันนี้ขอหกตัวจังๆเดี๋ยวจัดให้สักคันเลยเปิดไมค์เรียบร้อยนะครับนะอันนี้เข้าใหม่ยินดีต้อนรับสู่ดรีมคาร์นะครับผมคันนี้เป็น Mini Cooper S ครับผมนะตัว Countryman นะเป็นตัวสีเทาหายากน้อยคันมากจะเห็นในตลาดนะครับผมจะเห็นบนท้องถนนนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยไฟตัดบอกมีมาครบๆสภาพโดยรวมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับลูกค้านะแม็กเดิมยางปีใหม่เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมสเพจเดิมคาด S นะ rack หลังคามีครบเลยกระจกเป็นสีดำนะครับผมประตูคู่หน้าเป็น keyless นะครับข้างหลังเพจเดิมอยู่ครบครับลูกค้าเป็นตัว Countryman นะครับผมเซ็นเซอร์หลังมีครบเลยแล้วก็แต่ไม่มีกล้องหลังนะต้องขอแจ้งไว้ก่อนฝาท้ายเป็นไฟฟ้าครับลูกค้านะเปิดขึ้นมาได้ครับผมนะจุของได้เยอะอยู่สภาพโดยรวมสมบูรณ์มากครับคันนี้นะคันนี้กำลังจะเข้ามาดรีมคาร์นะเร็วๆนี้นะหายากนะสีนี้สภาพนี้นะครับลูกค้ากลิ่นแม่งดีว่ะกลิ่นแม่งหอมมากเลยอ่ะเออนะโอเคข้างนอกประมาณนี้แล้วกันไปดูภายในกันบ้างดีกว่าไปอ่าในส่วนของภายในครับผมนะเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือแอร์เย็นเจี๊ยบน้องผมเปิด แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะผมว่าอะไรเป็น multifunction ครับลูกค้าฝั่งซ้ายมือจะเป็น cruise control และหน้าไมล์อยู่แค่แสนกว่าเท่านั้นเองจอเดิมด้วยอัตลักษณ์ของ Mini Cooper เขาต้องขอแจ้งก่อนจะเป็นทรงกลมซะส่วนใหญ่นะเห็นไหมนี่ก็กลมนี่ก็กลมนี่ก็กลมกลมซะส่วนใหญ่นะรวมถึงรถมันจะมีความมนนึกออกไหมแต่เนื่องจากเป็นรถสมัยใหม่แล้วจอเนี่ยถ้าเป็นของเก่ามันจะ touch screen ได้แต่นี่ touch screen ได้ครับลูกค้านะ control จากจอ controller ก็ได้เช่นกันนะครับผมนะเกียร์ออโต้นะครับผมนะก็มองหลังไม่มีแต่เป็นเซ็นเซอร์ซะมากกว่านะครับผมนะผมก็งงเหมือนกันว่ามินิทำไมเขาไม่ให้มาและอย่างที่ผมชอบคือไฟดาวไลท์นั่นเองนะครับตอนคืนเห็นชัดนะเวลาหยิบของหยิบของตรงเนี้ยเออนะไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนตรงนี้ทางหน้าตรงแผงประตูหรือตรงด้ามจับประตูมีหมดเลยครับผมนะไอตัว ambient light เนี่ยนะข้างหน้าจะเป็นแอร์แบ็กตัดลงมาเป็นสีเทาตัดด้วยสีแลมโบนะครับผมนะแล้วก็ตัดลงมาเป็นช่องเก็บของแล้วก็มีไฟอยู่ด้านในด้วยนะเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเป็นเบาะหนังครับลูกค้ามีที่รองน่องให้ด้วยนะวันนี้ขอหกตัวจังๆเดี๋ยวจัดให้สักคันเลยในส่วนของเบาะหลังนะครับผมถามว่านั่งสบายไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้แคบนะนี่ขนาดแม่งเลื่อนมาจะติดตัวอยู่แล้วเลยเสาบีมาเยอะแล้วอะเข่ายังไม่ติดเลยผมสูงเมตรเจ็ดสามนั่งเจ็ดสิบยังนั่งได้อยู่นะครับนะแอร์หลังมีแยกให้ซ้ายขวามี Type C ให้สองรูปรับแรงลมได้นะข้างหลังมี car seat สภาพโดยรวมเบาะยังใหม่ๆเลยลูกค้าดูเบาะหนังครับผมตรงนี้ตัดคล้ายๆ Alcantara นะเห็นไหมเออเราจะต้องขอบให้ทำไมถึงจะต้องขอบเคยสังเกตไหมเพราะว่าเวลาเราขึ้นลงเราสไลด์ตุ่มลงอยู่แล้วตรงนี้ก็คือมันจะเป็นส่วนที่เสียดสีมากที่สุดนะอันนี้ก็อ่ายืดอายุการใช้งานนะเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับตัว Countryman กำลังจะเข้ามาที่ดรีมคาร์เร็วๆนี้แน่นอนนะผมใครชอบใครตามหาอยู่ฝากติดตามไว้แล้วกันนะและสภาพนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็เราพบกันที่ดรีมคาร์ครับผม